สวัสดีครับ ผมชื่อนายก้องภพ แก่นปรีชา รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งเจ็ดสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่แปดสี่ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าเทียบโอนครับ เอ่อวันนี้ก็จะมาทำการรายงานงานที่ สอง นะครับ ในข้อที่ สิบสาม ในข้อที่ สิบสาม ก็มีโจทย์ว่าเอ่อโรงไฟฟ้าขนาด สามสิบ เมกะวัตต์ มี maximum annual demand อยู่ที่ ยี่สิบห้า เมกะวัตต์ทำการจ่ายโหลดที่มี maximum demand เป็น สิบ แปดจุดห้า ห้าจุดศูนย์ และก็ สี่ สี่จุดห้า เมกะวัตต์นะครับ โดย annual load factor อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คือโจทย์ให้หาค่าเฉลี่ยครับของโหลด สูตรการหาค่าเฉลี่ยของโหลดก็คือ load factor เท่ากับ average load หารด้วย peak load ข้อแรกจะหา average load นะครับ ก็จะได้เท่ากับ เอ่อ เอา average เท่ากับ เอา load factor คูณกับ maximum demand นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณกับ ยี่สิบห้า จะได้ average average load อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะวัตต์นะครับ ต่อไปข้อขอไข่นะครับ พลังงานที่จ่ายต่อปีนะครับ energy per year ครับ ก็จะมีสูตรว่า average คูณกับเอ่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคูณกับ สามร้อยหกสิบห้า วันครับ ก็จะได้เป็น สิบเอ็ดจุดสองห้า คูณกับ สิบ ยกกำลัง หก ก็คือ สิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะวัตต์นะครับ คูณกับ ยี่สิบสี่ แล้วก็คูณกับ สามร้อยหกสิบห้า ครับ ก็จะได้เท่ากับอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ต่อ year นะครับ ข้อคอควายนะครับ density factor ก็คือจะเอาเอ่อ maximum demand มาบวกกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ สิบ บวกกับ แปดจุดห้า บวกกับ ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ สี่จุดห้า จากนั้นก็หารด้วย maximum annual demand นะครับ ยี่สิบห้า เมกะวัตต์ ก็จะได้อยู่ที่ ก็จะได้ density factor อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ต่อไปข้ององู เอ่อหา load demand factor load demand factor ก็คือเอา maximum annual demand ก็คือ ยี่สิบห้า เมกะวัตต์ หารด้วย maximum demand นะครับ คือ สิบ บวก แปดจุดห้า บวก ห้าจุดศูนย์ บวก สี่จุดห้า ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเก้าสาม นะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ